สวัสดี haiseoul Diary ตอนนี้เรามาอยู่กรุงเทพกัน จะถ่ายตั้งแต่ขึ้นเครื่องแล้วแหละแต่ว่าลืมเพิ่งมานึกได้ตอนถึงบริษัทแล้วตอนนี้ไฮก็กำลังจะไปบริษัท RS ลงไอ้นี่ผิดอ่ะลงใต้ดินผิดปะต้องเดินมาแล้วก็วันนี้จะไปงาน meeting กระแตกับหวายเหนื่อยชิบหายเลยโอเคเดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน เมื่อกี้ไปบริษัทมาแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปงาน meeting ของกระแตกับหวาย ซึ่งเรามาเจอพี่เก้อีกแล้ว ไม่ได้เจอกันประมาณ 8 เดือน
ถึงเหรอ
8 เดือนพี่เก้นับสิให้ไปตั้งแต่สิงหานะ
ถึงละ
8 9 4 7 2 1 2 3 8 แป๊บๆครึ่งปีกว่าแล้วไม่ได้เจอพี่เก้
ไม่มาเดือนหน้าได้คลอดพอดี
พี่เก้ไม่ใช่เอาอีกแล้วมุกงิงแล้วพี่เก้อะ เมื่อกี้ก็เล่นสปอนเซอร์ไปแล้วนะคุยสปอนเซอร์งานอย่างนี้อยู่พี่เก้บอกว่าเหงื่อออกก็เก็บสปอนเซอร์ว่ะ มีมุกนี้ด้วย
เออทำไมอ่ะอยู่นู่นไม่มีใครเล่นด้วยนะเว้ยมุกอย่างเงี้ยเออ
ไม่ใช่มีใครเล่นพี่เก้เขาไม่เล่น
เอาเหรอ
พี่เก้เราไปงานเนี่ยคืออันนี้คือชื่องานพี่เก้จำชื่องานได้ไหม
dance สุดเหวี่ยงกับกระแตหวาย by ครีมนวดผมซันซิลนี่พูดเป็นโชคเลยเนี่ยเออ
นี่ รุ่น จะไปเจอเดี๋ยวไปเจอแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่นู่นกูพูดวกไปวนมาอยู่เนี่ยแหละ
น้องกระแตกับน้องหวายถามเลยความรู้สึกแรกก่อนเลยดีกว่านะคะ รู้สึกอย่างไรคะที่ได้ถูกรับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์สำหรับซันซิล
ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ายิ่งได้ยินว่าเป็นการ feat กันกับน้องหวายด้วยนะคะ
อ๋อ
ก่อนที่เราเจอกันยังบอกว่าเฮ้ยถ้าเรามา
ใช่
feat กันน่าจะมัน
ว้า
พูดกันเล่นๆ แต่ว่าพอถึงวันหนึ่งเขาโทรมาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวซิงเกิลพิเศษ feat หวายปุ๊บโอ้โหชอบเลย
ชอบเลยใช่ไหมคะ
หัวนี่ปึ้งเต็มไปหมดเลยฟุ้งเลยจะทำอะไรบ้างเนี่ย
ฟุ้งเลยว่าจะทำอะไรร่วมกันใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะสนุกค่ะสนุก
น้องหวายเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจแล้วก็ happy มากค่ะ ก็อย่างที่พี่กระแตบอกนะคะ ก็อยากร่วมงานกันนานแล้วค่ะ แล้วก็ดีใจมากพอรู้ว่าได้เต้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็แบบว่า oh my god
เออ
oh my god ต้อง
สุดเลย
สุดค่ะเหวี่ยงสุดเลยค่ะ
สุดๆเลยใช่ไหมเออแล้วเป็นยังไงบ้างพอซิงเกิลของเราถูกปล่อยออกไปไม่กี่วันเองนะก่อนหน้านี้เนาะ
สุดๆค่ะ
ค่ะ
ปล่อยไม่กี่วันจนกระทั่งวันเนี้ยคนยังชอบมากเราเอาไป
ก็ยังเต้นอยู่
cover เยอะมากความรู้สึกของเราสองคนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเลยที่ชื่นชอบนะคะ ถือว่าเป็นซิงเกิลที่อาจจะดูแบบไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตา เพราะว่ากระแตปกติจะแนวแบบลูกทุ่งนะ dance ลูกทุ่งอะไรเงี้ย
เออ
พอมาเพลงนี้ก็ออกจะแบบสตริงเลย
ค่ะ สุดๆเลย
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานใหม่ที่ตื่นเต้นแล้วก็สนุก แล้วรวมถึงท่าเต้นก็มีหลากหลาย แล้วก็ท่าเต้นยากๆก็เยอะนะคะทุกคนก็เหมือนให้กำลังใจพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ ค่ะ
แล้วก็ทำเต็มที่เพราะว่าเราก็เต้นเต็มจัดเต็มค่ะถ่าย
ยอดเยี่ยมมาก
MV กันเกือบ 24 ชั่วโมงนะคะตั้งแต่
โอ
จ้ริงค่ะ
6 โมงเช้านัดกองจนถึงตี 4อะค่ะ ตี 4 อีก
อืม
2 ชั่วโมงก็ 24 ชั่วโมง
โอ้โหวันนั้นน่ะนะ
เต้นกันทั้งคืนเลย
โอ้โห
และนี่ก็เป็นบรรยากาศงานนะเมื่อกี้เพิ่งไปเต้นมา ตอนนี้กำลังดูน้องๆเต้นนะคะ น้องเต้นเก่งมากน้องบางคนจัดเต็มมาก โอ้สวยมากเลยอ่ะ
เหนื่อยมากเลย
สวยเกิน เราจะพามาเจอพี่กระแตเว้ยพี่แต่ วิดีโอ
อ้าว
นี่วิดีโอพี่แต่ฝากเพลงใหม่หน่อยเพลงไหน
เพลงรอพี่ที่บ้านนอก cover ด้วยนะ
ได้
จะครบอะไรวะ เป็นเพลงช้าๆไหนกล้องมองกล้องไหนเอานี่
ก็นี้อ่ะ
ก็ ประมาณปลายปีนะคะ เดี๋ยวมาเต้นกันใหม่
ได้เราจะต้องรอเราต้อง cover ของพี่กระแตแน่นอน
บอกเลยว่ามันแน่นอน
เราจะบอกทุกคนว่าพี่กระแตตัวจริงหุ่นดีมากๆดูเอวเล็กมากพี่กระแตเอวเล็กมากดูสิ
เราใช้แอปแต่งค่ะ
ไม่แต่งเลยเนี่ยสวยมากขอบคุณนะครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้พี่หวายอยู่นี่ ตัวจริงสวยมากสวยมาก
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
สวยมาก
ไม่จริง
ผอมมาก
ขอบคุณค่ะ
เห็นรูปที่พี่หวายลงตอนที่ไปทะเลอ่ะโอ้โห สุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศก็
ผ่านมาแล้ว
พี่ขวัญอันนี้ถ่ายวิดีโอนะพี่ขวัญ
ดีค่ะ
อ่ะถ่ายรูปกันหน่อยยิ้มนะคะ
อันนี้งานเสร็จแล้วจบแล้วพอเลิกกินหรือยังอิ่มหรือยัง
เสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยว จุกมากเต้นเมื่อกี้จุกมาก
โอ้เมื่อกี้จัดเต็มอันนี้ใครนี่ใครคะนี่ใครคะ
จุกมากพี่นัท พี่นัทอ่ะฝากเพจแล้วฝากเพจแล้ว
สวัสดีครับ ฝากรายการนัดยิ้มนะครับ รายการท่องเที่ยว เจอกัน บ๊ายบาย
ถอดจะเห็นตรงนี้แล้วนะอีกนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่อีกนิดนึง
รอวันที่จะปลดลงมา
ใช่ใช่เดี๋ยวขอฟิตกล้ามก่อน เดี๋ยวถอดหมดเลยไม่ต้องเซ็นเซอร์นะ19 บวกยังเอาไม่อยู่
นัดยิ้มเพจนัดยิ้ม
ครับผม
นัดไปยิ้ม
นอกจากนัดยิ้มแล้วก็จะมี Excite Life ด้วย
ฝากพี่เก๊ฝากเลยเรากดไลค์ยังไง
ก็เราก็จะมี 3 ช่องทาง มี IG Excite Life มี Channel Facebook YouTube ก็อย่าลืมไปสับตะไคร้กันด้วย
หรือง่ายๆนะครับ กดพิมพ์มนุษย์ป้าพาเที่ยวเจอเลยครับผม
โอ้โห
ตอนนี้อาจจะมีคลิปไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าพวกเราทำงานกันไม่ค่อยมีเวลาอีนี่มันก็ไม่ตัดให้
อ่า
มันกลัวใช่เราจะให้คนนี้ตัด
เออคลิปละ100ใช่ไหม
ใช่คลิปละ100
ฮัลโหล
แต่ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย อันนี้นะคะอันนี้คือเพื่อนใหม่ของเราที่เราได้มารู้จักกัน
เย้โอ๊ยมันมืดมากมันมองไม่เห็นแป๊บนึงกินแป๊บเดี๋ยวก็ขอแฟลชก่อน
แป๊บนึงค่ะ หายแป๊บนึงนะ หันหน้าเห็นหน้าไม่เจอเห็นได้ยินแต่เสียง
อันนี้พี่อะไรนะ
พี่บ๊อบ
พี่บ๊อบ
แมทด้วย
อันนี้พี่ดิวใช่ปะพี่ดิวข้างหลังคือคิมชื่ออะไรนะ
โอ้ยโวยวายมาก
ชื่ออะไรนะ
คิมิจูค่ะ
คิมิจู
คิมุจิ
คิมุจิ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
เจนสวยค่ะ
เจนอันนี้จ้าเหรอ
จ้าขนูหรือเปล่า
เหมือนจ้ามากอันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
อันนี้จีจ้าสิ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่เราได้มางานเนี้ยขอถามหน่อยอะ
แรกๆก็งงๆทำตัวยังไงดีนะ
รู้สึกยังไงวันนี้มางาน
ใจมากเลยค่ะมาเจอแก๊งนี้นะคะ
อ่ะขอดูแผนที่ดิแผนที่อะไร อธิบายใหม่หน่อยอธิบายใหม่หน่อย
อุ้ยแผนที่ติดมือ
เห็นแล้ว
แผนที่เลย
ยูเทิร์นมานะคะเจอเซเว่นค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะเจอสะพานนะคะหนึ่งสะพานแล้วก็ตรงไปเลยค่ะเจอสะพานสองสะพานนะคะสะพานแรกนะคะจะเป็นสะพานของลาดพร้าวแล้วก็ยูเทิร์นมานะคะแล้วก็มาถึงที่ร้านที่ meeting ครั้งนี้ฮะ
โอเค ใส่แขน
พี่ป๊อปรู้สึก
ตรงนี้ค่ะ
พี่ป๊อปรู้สึกไงบ้าง
ดีใจครับได้เจอเพื่อนใหม่ได้รู้จักน้องๆด้วย add เฟซบุ๊กแล้วเนาะ
น้องทุกคนเลย
หน้าเด็กไหมอ่ะหน้าเด็กมากๆทุกคนว่าไหมหน้าเด็กมากเนี่ยสองคนเนี้ย
แล้ว35แล้วนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ห่างกัน10 ปีอ่ะ
อันนี้อ่ะแนะนำตัวเร็วเอาฝาก channel YouTube เร็วสองคนเนี้ย
สวัสดีค่ะมุขาค่ะ
เราจะบอกว่าเราติดตามน้องสองคนนี้คือเต็มน้องได้เต้นเพลงอันนี้ป่ะยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องช่วยได้ไหมนั่นแหละนั่นแหละอ่ะ
โอ้ยมา
ฝากติดตามมุขา FC ด้วยนะคะ
YouTube อะไรครับบอกหน่อยเร็ว
YouTube ยูคิเมะจังค่ะเขียน YUKIJINJ JING ค่ะมี2 channel นะคะคือมุขา FC แล้วก็มุขา Channel นะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
เราจะบอกว่าเราจะให้ดูชุดน้องวันนี้น้องเต็มมากอายเลย
คือไม่ต้องบอกเลยว่าใครกระแตใครหวายได้ซี
ใช่
มากเก่งมาก
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ10 ปี
10 ปี10 ปีตอนนั้นพี่ยังเล่นดินอยู่เลยค่ะ
12ค่ะ
พี่ก็กระโดดยางอยู่
อุ้ยน่ารักมากอ่ะ
ตัดชุดให้พี่บ้างนะคะ
อาม่าตัดให้
อาม่า
เดี๋ยวพี่ไปหา
ขอเบอร์อาม่าหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอเบอร์อาม่าหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณน้องขอบคุณค่ะโชคดีนะ บ๊ายบาย
ฮัลโหล ตอนนี้ก็เวลาประมาณ9 โมงเราจะขึ้นเครื่องกลับแล้ว เมื่อคืนเลิกประมาณเลิก2 ทุ่มแต่ว่ากว่าจะได้กลับกว่าจะได้อะไรก็ประมาณ4 ทุ่มแล้วกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืน แล้วก็คือตื่นต้องวันนี้ต้องตื่นเช้ามาประมาณตี 4ตี 5เพื่อออกมาก่อนเวลามาถึงสนามบินกลัวรถติด ซึ่งวันนี้ก็กวนตีนอีกแม่งรถไม่ติดเลยมาถึงสนามบินตอน7 โมงก็ต้องมานั่งนิ่งๆมานั่งรอเช็คอินนั่งรออะไรเจอตอนนี้9 โมงครึ่งไฟมันประมาณ10 โมงกว่า ซึ่งกูมาทำไมแต่เช้าไง เราไปเจอกันอยู่สนามบินอุบลแล้วก็จะกลับไปเล่าทุกอย่างให้ฟังตอนนี้ไม่ไหวมากยังไม่ได้อาบน้ำเลยแต่เมื่อคืน เน่ามาก อ่ะตอนนี้ถึงบ้านแล้วด้วยสภาพที่ไม่ไหวมากอยากอาบน้ำอยากทำทุกอย่างแล้วก็อยากจะนอนพักยาวๆก่อนตอนนี้ก็สรุปว่างานเนี้ยที่ไปอ่ะคือดีคิดถูกแล้วที่ไปคือเราจองตั๋วไว้แล้วไงแล้วพอใกล้วันปั๊บเราขี้เกียจแล้วก็เลยแบบไปดีไหมว่าไปดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็เลยดีใจว่าไปแล้วดีก็คือได้ทั้งเพื่อนใหม่พี่บ๊อบพี่ดิวเจนหนุ่งหญิงอ่ะเราก็รู้จักแล้วก็คิมเงี้ยเราต้องขอบคุณคิมนะคิมคือมาส่งเราที่สนามบินเลยตอนกลางคืนคือเมื่อคืนเนี้ยงานมันเลิก2 ทุ่มแต่ว่าพอถ่ายรูปกว่าจะอะไรเสร็จก็2 ทุ่มกว่าๆเกือบ3 ทุ่มเงี้ยจากร้านวอเตอร์ไซค์มาดอนเมืองคิมใช้ระยะเวลาการขี่รถอะประมาณ15 นาทีไปค่ะไกลมากนะแบบความรู้สึกคือมันไกลมากครับนู่นนี่คือเราไม่รู้เส้นทางอะไรไงคืองงก็ขอบคุณคิมมากๆเลยอะดีใจดีใจที่มีคนมาส่งนะเหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าแบบกว่าจะได้นอนแล้วตื่นเช้าอีกค่ะนึกว่ารถจะติดรถไม่ติดอีก ก็ต้องมานั่งรอที่สนามบินตั้งแต่7 โมง8 โมงนะได้ขึ้นเครื่อง4 โมงเนี่ยมาถึงเนี่ยก็ประมาณ5 โมงครึ่งก็สบายใจแล้วครั้งนี้เป็นการเดินทางที่เป็นครั้งแรกนะที่แบบว่าไปเมื่อวานกับวันนี้ไม่เคยไปกรุงเทพเร็วขนาดนี้ก็อันนี้ก็เป็น haiseoul Diary ที่ภูมิใจอีกอันนึงแล้วกันเนาะก็มาแชร์ให้ดูกันก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะไม่ไหวตอนนี้ไปนอนแล้วติดตามไดอารี่ต่อไปว่าไฮจะไปไหนนะจ๊ะ โคตรเหนื่อย ถ่ายรูปกันเร็ว พี่ขอไฟสีส้มได้ไหมคะถ้าไฟสีส้มมันสีสวย มันทำให้เราผิวสวยนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวหลบทางเดินค่ะ
อะไรครับ
ขับรถส่ง
เราจะได้ไปจากตรงนี้ไหม เอาไปกดอัดตอนไหนวะเนี่ย